สวัสดีครับ วันนี้เรามาดู size ของรองเท้า นะครับ อันนี้ Boston 12 นะครับ ผมใส่ size 9 นะฮะ เดี๋ยวนะ ใช่ size 9 US นะครับ Boston 12 size 9 US ตัว Rebel V4 ก็ 9 US นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า ใส่ตรง size ไหม ใส่เหมือนกันไหม รวมถึงเนี่ยฮะ Elite V4 นะครับ SC Elite V4 ก็ 9 เหมือนกัน เรามาเริ่มที่สารตั้งต้นที่ทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันก่อนนะ อันนี้ก็คือ Boston 12 นะ ผมใส่ size 9 นะครับ Boston 12 เนี่ยใส่ค่อนข้างยากนิดนึง ตรง heel counter เนี่ยมันล็อกแข็งเป็นโครงสร้างแบบนี้ ต้องคลายตรงนี้ออกเยอะๆนะฮะ เนี่ยคลายไอตัว runner loop นะฮะ แล้วก็ คือตัว heel counter ตรงไอ้ collar heel collar เนี่ยมันแข็ง เนี่ย มันก็ใส่ยากหน่อยอ่ะทีนี้ แล้วเราก็ ลองใส่ดูนะ ปึ๊บ ล็อกธรรมดา ก็ไล่เชือก ก็นี่ฮะ ปึ๊บ ก็เหลือประมาณ1นิ้วพอดีนี่ นะฮะ อันนี้ใส่เต็มส้นนะ ก็เหลือ1นิ้ว นิ้วโป้งพอดีเนี่ยประมาณนี้ด้านข้างไม่บีบ นะด้านข้างไม่บีบ โอเคทุกอย่างนะครับเหลือ1นิ้วแบบนี้พอดี นะ เหลือนิ้วกว่าด้วยซ้ำ เนี่ยประมาณนี้นะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาดู ว่า อีกคู่หนึ่งนะฮะ SC Elite มันจะ ใส่ตรง size ไหมนะฮะ มีหลายคนถามมาอ่ะ นี่คือ SC Elite ก็ดึง runner loop ออกเหมือนกัน นะครับ แล้วก็นี่ SC Elite ค่อนข้างใส่ง่ายกว่าเนี่ย heel counter มันใส่ง่าย มันโครงสร้างมันไม่แข็งเท่าตัว เนี่ยตัวนี้มันจะแข็ง ตัวนี้มันจะไม่แข็งเท่า ก็ใส่ง่าย แต่ข้อเท้าไม่ล้มนะ ล็อก รัดธรรมดาเนาะปุ๊บ ทีนี้ เหลือประมาณนี้เหลือประมาณเท่ากันเลยครับ เหลือประมาณเท่ากันอาจจะคับกว่า เล็กกว่า เหลือน้อยกว่าของตัว บอสตันนิดเดียวแต่ว่าจริงๆแล้วถือว่าเท่ากันได้ ขออภัยเล็บดำโอเค นี่ นะครับ ทีนี้มาถึงคู่ที่หลายคนบอกว่ามันต้องเผื่อครึ่ง size เกียร์นี้ตกลงต้องเผื่อไหม เรามาลองดูกัน นะครับนี่คือ Rebel V4 นะRebel V4 ใส่ Runner Loop เหมือนกัน Rebel มันเบามากชอบมากเลย คนชอบเบานี่จะต้องกรีดอ่ะทีนี้ มาดูกันว่าเหลือไหมนี่ เหลือเหมือนกันครับ เหลือเหมือนกันนะฮะ ที่หลายคนถามมาว่าอันนี้ size 9เหมือนกันนะ เนี่ย เหลือเหมือนกันเลยฮะ เหลือเหมือนกันแต่อาจจะเหลือน้อยกว่า นิดหน่อยนะฮะ ก็ ถือว่าตรง size เนาะแล้วด้านข้างก็ ค่อนข้างกว้างนะ แล้วก็มีความนุ่มนะเพราะฉะนั้น3 คู่นี้ 3 คู่นี้อันได้แก่ Rebel V4 นะครับ Rebel V4 SC V4 SC Elite V4 และ Lightstrike Pro Adizero Boston 12 ใส่ ส่ง size เหมือนกันทั้ง 3 คู่นี่ครับ นะแต่ว่าโอเคถ้าเอารายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ย ตัวนี้อาจจะเล็กกว่านิดเดียวนะฮะแต่ผมใส่เบอร์ 9 เหมือนกันนะฮะทั้ง 3 คู่ โอเค ขอบคุณครับ